เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้ฟังก์ชันที่ใช้บ่อยๆนะครับและที่น่าสนใจนิดหนึ่งนะครับ สำหรับฟังก์ชันแรกนะครับที่ผมสอนใช้ไปก็คือเรื่องของฟังก์ชัน sum นะครับที่ใช้ให้ดูแล้วเห็นไหมครับ นะครับใช้เป็นแบบ auto sum นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผม ไม่ auto sum นะครับผมก็เขียนสูตรเท่ากับ sum เห็นไหมครับใส่นะครับ มันก็จะขึ้น รายละเอียดของฟังก์ชันนะครับขึ้นมาให้เลือกนะครับเราก็คีย์ไปนะครับวงเล็บเปิดเห็นไหมครับมันก็จะแนะนำว่าเราจะต้องไปเอา ค่า นะครับค่าตั้งต้นมานะครับผมก็ใช้วิธีการ ลากเอาเลยก็ได้นะครับ ลากไปจนถึงเนี้ยนะครับแล้วก็ใส่วงเล็บปิด เห็นไหมครับ enter มันก็จะได้ผลนะครับเหมือนกับข้างบนนะครับเหมือนกับการกด auto sum นะครับทีนี้ เอาอีกอันนี้คือ sum นะครับเราก็จำไว้นะครับว่าสูตร sum เนี่ยเป็นแบบนี้จากไหนถึงไหนก็ว่ากันไปโอเคไหมครับทีนี้ เราก็จะมา ลองดูค่าอื่นๆนะครับค่าอื่นเช่นค่า average นะครับเราก็เขียนสูตรเท่ากับ average นะครับ average มาแล้วโอเคไหมครับ กดแท็บเลือกมันโอเคไหมครับ เราก็ เลือก ลากเมาส์คุมนะครับบริเวณที่ต้องการนะครับแล้วก็ปิดวงเล็บไปซะนะครับแล้วก็ enter นะครับเราก็จะได้ค่า average มาใช้ นะครับนี่คือ การใช้ฟังก์ชัน average นะครับมาดูฟังก์ชัน count นะครับ เท่ากับเขาโอเคไหมครับ เขามาละนะครับ โอเคไหมครับ วงเล็บเปิดนะครับเราก็จะเลือก คุมนะครับในส่วนที่เราจะเขานะครับใส่วงเล็บปิด นะครับ enter นะครับก็ได้มา6นับลองนับดูนะครับ1 2 3 4 5 6เห็นไหมครับอันนี้ก็คือการใช้ฟังก์ชันแบบง่ายๆนะครับทีนี้ นะครับสมมุติว่า ผมมี ตัวเลข500อยู่ที่นี่นะครับผมจะใช้ฟังก์ชัน ที่ชื่อว่า baht text นะครับหมายความว่าสมมุติว่าผม ไปสร้าง ใบ PO ใบ invoice อะไรก็แล้วแต่นะครับ ใบเสนอราคาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาต้องให้ผมเขียนตัวเลขนะครับที่ออกมาเป็น ตัวอักษรนะครับ แค่นี้เป็น500อย่างเงี้ยนะครับผมก็จะเขียนเท่ากับ นะครับเท่ากับ baht text BAHT เห็นไหมครับ baht text ขึ้นมานะครับเปิดวงเล็บนะครับผมก็จะเลือก เซลล์นี้เห็นไหมครับแล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็ enter นะครับมันก็จะออกมาเป็น500 บาทถ้วนเห็นไหมครับง่ายๆไหม นะครับทีนี้มาดู ตรงนี้นิดหนึ่งผมใส่ A A B B ตัวเลขหมดนะครับผมใส่ ผมมาเขียนตรงนี้เท่ากับอะไรครับ upper upper ใช่ไหมครับ upper วงเล็บเปิดใช่ไหมครับ แล้วผมก็ไปคลิกเลือก เซลล์ที่ผมต้องการทำ upper นะครับ ปิดวงเล็บ enter นะครับ มันก็จะเป็นตัวใหญ่หมดเห็นไหมครับ นะครับ ถ้าเกิดผมมี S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  B B เป็นตัวใหญ่หมดใช่ไหมครับ ผมเท่ากับ lower นะครับผม นะครับ นะครับวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ ผมไปคลิกที่นี่นะครับวงเล็บปิดปั๊บ เห็นไหมครับ มันจะเป็นตัวเล็กหมดนะครับ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้งานกันนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ VLOOKUP เรื่องของ left เรื่องของ right เรื่องของ mid อะไรพวกนี้เรื่องของ if นะครับ เดี๋ยวเรามีบทต่อๆไปนะครับ ว่าฟังก์ชันพวกนี้เป็นฟังก์ชันที่จำเป็นสำหรับพวกเรา นะครับ ยังมีตัวอย่างการใช้ฟังก์ชัน ต่างๆอีกหลายบทเรียนนะครับ รับรองว่า ท่าน เป็นฮีโร่ได้ไม่ยากครับผม